สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะคะผมมีข่าวดีมาบอก มีเพื่อนเข้ามาในเซิร์ฟเรานะคะ นี่โหเลเวล49แล้วเลเวล4เลเวล11เอง วันนี้พี่บอกเขาเหมือนเดิมอุ้ย ต่อสู้ อ่ะ เรา ผมเมื่อกี้ผมไปกด skill ผิดนะผมจะฮิวตัวเอง แต่ว่ามัน กด skill ผิด นี่เราจะแสดงความเป็นมิตรนะเราจะฮิวให้เขานะ แล้วผมจะพิมพ์ไปบอกเขาเหมือนเดิมว่า I'm Thai M T H A I Thai นี่ผมจะพิมพ์ไปบอกเขาว่า I'm Thai เราเป็นคนไทยนะทุกคน เราไม่ใช่คนต่างชาตินะ เฮ้ยพิมพ์ตอบกันมาหน่อยสิ ไปไหนแล้วน่ะ เราจะทำการบินตามเพื่อนไปเขาสง่างามมากเลยว่ะ ปีกเขาทุกคนน่าอิจฉาน่าอิจฉา แต่เราจะไม่อิจฉาเขานะเราจะไม่เป็นคนขี้อิจฉาเราจะเป็นคนที่ใจดี แต่สวยจริงอะครับทุกคน สวยคือสวยแบบ สวยมาก อ๋อเขาเป็นท่าน้ำแข็งนะ เพื่อนฆ่าให้เรานะทุกคน อ้าวเราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเราไม่กินด้วยแล้วเพื่อนไม่กินด้วยนะ อะไรของเขาก็ไม่รู้ โอ้ไล่ฆ่าทุกคนไล่ฆ่าไล่ฆ่าอ้าว ไล่ฆ่าเพื่อนไล่ฆ่า เฮ้ยมีภารกิจทุกคนตรงนู้นมีภารกิจ ไปแล้วรอแป๊บนึงนะเพื่อน อ๋อเพื่อนตามเรามาฮะ นี่ปริศนาครบแล้วเย่ เพื่อนคนนี้นิสัยดีนะทุกคนเราจะไปช่วยเขาในการล่า แต่เราคงบินไล่ตามเขาไม่ทันอะ รอฉันก่อนสิ รอแป๊บนึง ผมว่าเขาจะไปล่าตัวนู้นแน่เลยว่ะไอเนี่ย หุ่นตัวเนี้ยเอ้ยไม่ใช่หุ่น นักรบคนเนี้ยแน่นอนเลย ร้อยเปอร์ร้อยเปอร์นั่นไง มันจะเป็นฝ่ายฮิวให้ลูกเขาให้เขานะฮะ เรียบร้อยฮะเรียบร้อยเรียบร้อย ไหนบาทหลวงคนนั้นแน่นอนหรือไม่ก็ขึ้นบ้านเอ้ยไปเกาะไดโนเสาร์ทุกคน ไม่ใช่เกมนะทุกคนไม่ใช่ดิไอเอลนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่คนละเกาะไดโนเสาร์กัน ถามว่าผมไม่รู้ชื่อนี้มาจากไหนก็ช่องพี่บูมนี่แหละครับช่องสไตก้า สนุกดีดูช่องพี่เขา เห็นพี่เขาเล่นเกมก็อยากได้เกมบ้าง แต่ไม่มีตังค์ หิมะนะครับโอ้โห เพียบเลยจ้า นายจะไปล่าตัวไหนนะ นี่ รอฉันก่อนสิ รอแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยเขาจะไปล่านกขอใจเย็นๆ อ๋อไม่ใช่ฮะเขาทีเล็ก <laughs> โอ้ยเนาะ เพื่อนก็ช่างสรรหาจริงๆ ไปแล้วไปแล้ว จังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหูเลือดเยอะมากทุกคน เพื่อนก็ฉลาดนะบินอยู่ข้างบน โอ้พลังงานหมดพลังงานหมดทุกคนพลังงานหมด พลังงานหมดทุกคน อึดมากทุกคนทีเล็กตัวเนี้ย กัดเราสองทีเนี่ยแตกครับถ้าเราโดนกัดสองทีแล้วน่าจะแตกนะคะทุกคน ผมรอ stamina เยอะกว่านี้นะคะทุกคนรอไม่ไหวแล้วช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน Stamina นายก็หมดเหมือนเราใช่ไหม ผมว่าแล้ว stamina ต้องหมด แน่นอนแหละอย่างนั้นน่ะ หมดอยู่แล้วบินอย่างนั้นน่ะหมด เหมือนเราเลยชัวร์ แต่เราต้องรีบนะคะทุกคนไม่งั้นเรื่องมันจะรี แต่ stamina เราจะเต็มแล้ว อีก นิดเดียว เต็มแล้วต่อ ตายทีเล็กวันนี้แกต้องตาย stamina เราไม่ใช่ว่าจะเยอะนะคะทุกคน ถึง20แล้ว ต้องชาร์จ ไม่เป็นไรเราไปหมดก็ได้ เนื้อ2,000ฮะ ของเราก็ถือว่าแรงต่อ ต่อ ต่อ เพียงเร้าใจมากเลยทุกคน หรือว่าเพื่อนไปเข้าห้องน้ำอ่ะเพื่อน AFK หรือเปล่า stamina มันช้านานจัง อ๋อเนี่ยอ๋อไม่ได้ AFK ทุกคน stamina หมดจริงๆด้วย เพื่อนเริ่มเคลื่อนไหวฮะ เมื่อกี้เนี่ยจะไปเข้าห้องน้ำหมดกับ stamina หมดด้วย เพื่อนนี้นะฮะ อุ้ย stamina ยังไม่เต็ม มาครับ เริ่มเหลือ1,000แล้วทุกคน โอ้หมดเหนื่อย เพื่อให้เป็นธาตุน้ำแข็งนะเลือกสีตรงกับธาตุมากเลยฉลาดมากเพื่อนอะ จะตายแล้ว เพื่อนก็ stamina หมดเหมือนกัน เราจะรอพลังงานเราเต็มนะฮะเราถึงจะต่อได้ เพื่อนก็หมดเหมือนกัน เพื่อนชื่อว่าโอเคนะทุกคน ต่อแล้วทุกคน นี่เพื่อนช่วยนะคะทุกคนเพื่อนช่วยเราเพื่อนช่วยเรา นี่เหรอคือคำว่าเพื่อนช่วยเพื่อน พลังงานหมด อยากล้านทุกคนอยากล้านมากเลย อย่าเพื่อนเราจะลัดช็อต ไม่นะไม่ได้ลัด นี่ อาหารจานโต อาหารจานโตไว้เฮ้ยเอากินไม่ได้เฉยเอากินได้ละ ทำไมเพื่อนไม่กินอ่ะอุตส่าห์ร่วมมือกันล่าเลยนะ เห็นไม่กินมาหลายครั้งละ เดี๋ยวไปเพื่อนจะไปล่าตัวไหนต่อ เรากะว่าเราจะไป ล่าสเตโกน่ะ อ๋อเพื่อนบินลงข้างล่างฮะตาม เขาทุกคนตาม โอ้ยเพื่อนไม่รอเราเลยอ๋อเพื่อนไม่กินน้ำเอ้า ไหนละ ไม่วิธีผมพิมพ์เองวะ มีคนเข้ามาในเซิร์ฟเราเพิ่มเหรอ ใช่ฮะน่าใช่ แล้วเพื่อนมาบินไล่เลี่ยกับน้ำ อ๋อ ภูเขาไฟ อย่างนี้นี่เองชักเข้าใจนายละ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะมาปราบบอสอีกอะ ใช่แน่นอนครับทุกคนตรงนี้ผมเคยมา แต่ตรงนี้ผมเลือด164เองอะผมเคยมาตอนผมเลือด400อะ เลือดเยอะกว่านี้อ๋อนี่ไงมีเพื่อนอยู่ตรงนู้นฮะ มังกรอมตะ เอาจริงเหรอเพื่อนฉันไม่เข้าไปนะฉันจะคอยฮิวนายนะ โอเคไหม น่ากลัวนะน่ากลัวว่ะ ไม่อยากตายอะทุกคน ขี้เกียจมานั่งเข้าเซิร์ฟใหม่ นั่นไง เพื่อนเอาจริงๆเลย รู้ละเข้าใจเพื่อนละ โอ๊ย ฮิวให้เพื่อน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  ฮิวให้เพื่อนฮิวให้เพื่อน แล้วจะบินเข้าไปในมังกรอมตะทำไม เจ้ามือนี่นี่ เราจะคอยฮิวให้เพื่อนนะ ฉันจะช่วยนายเอง แต่ตอนนี้ ไกลจากเป้าหมายไป สวยนะไง เพื่อนมันหนีแล้ว เพื่อนไปตั้งหลักก่อนฉันฮิวให้ มังกรอมตะมันไม่ตามเรามา หรือมันตามเรามา ตรงนู้นเลยไกลจากเป้าหมายเกินไป โอ้ย มันเล็งฉันแล้วช่วยด้วยโอ้ย ไปทันที โอ้ยมีคนจะตายมีคนจะตาย เอาเรียบร้อยไปแล้วอุ้ย สู้ครับทุกคน โอ้ไม่ แตก เพื่อนไปที่ภูเขาไฟใช่ไหมภูเขาไฟอยู่ไหนวะ อยู่ไหนฉันจะไปหานาย นี่ใช่ไหมใช่นะทุกคน เจอแล้วตัวการที่ทำให้เราเสียชีวิตลง มานี้มันน่าจะโดนฆ่าตายไปแล้วแหละ หรืออาจจะยัง แต่เพื่อนเรายังอยู่ เพื่อนเรายังไม่ตายเพื่อนเราอึดมากทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้ว ผมยังไม่ค่อยอยากจะมาตอนเลเวลนี้เท่าไหร่ วันนี้เพื่อน เข็ดเนียง ตายไปทีนึงเอา เพื่อนมาข้างหลังเราเฉยอันนี้เพื่อนอยู่ข้างล่างเราฮะ อะไรนั่นโอ้โหยังไม่เลิก ยังไม่เลิกไหมล่ะ มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอมังกรดำอ่ะ ตายไปแล้วนี่ หนูยัง ตายไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเอายังวะ ยังอ่ะทุกคน มันยังฮะเอ้าตายแล้วนี่ไง เรียบร้อย ตายแล้วเพื่อนเก่งอ่ะเก่งมากอ่ะยกมือให้เลยทุกคน เก่งเกิน โอเคครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะผมก็จะขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ก่อนจะปิดคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดการลงคลิปใหม่ๆของผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ